มาดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของ MG hs phev กันนะครับว่า เอ่อมันมีหน้าตายังไง ชัดไม่ชัดดีไหมทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เมนูก็จะอยู่ตรงนี้นี่ครับเป็นรูปเนี่ยสามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็กลมๆหมุนๆเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเมนูที่เอาไว้ให้กดได้นะครับ แล้วก็สามารถกดได้พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นมุมแรกหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นมุมของด้านหน้ากับ สอง ดี นะเป็นด้านบนซึ่งจะเห็นซ้ายขวาแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถกดได้ ว่าเราสามารถเลือกมุมด้านกล้องหน้า กล้องหลังขวาซ้ายอ่านะครับหรือว่าเราอยากอยากจะขยายกล้องหน้าให้มันชัดขึ้นนะครับแล้วก็กด มันก็จะเป็นมุมแผนกล้องหน้าให้เต็มจอ กดอีกครั้งหนึ่งก็กลับมานะครับก็มีประโยชน์ในกรณีที่เราขึ้นรถปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่แน่ใจว่ามีสิ่งกีดขวาง ก่อนออกรถไหมนะฮะไม่ว่าเราจอดในห้างหรือจอดในที่ ก็ สามารถวิวดูได้เร็วๆนะ ก็ปลอดภัยดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับ พอเราดูแล้วเออไม่มีอะไรขวางก็ก็อาจจะออกรถได้แต่ถ้าเอ๊ะไม่แน่ใจอาจจะกดดูหน่อยเช่นมุมขวา มันก็จะขยายเพิ่มมาให้เป็นมุมนี้ มุมซ้าย นะฮะมุมหลัง ใช่ไหมฮะ แล้วกลับมามุมหน้า อ่า นะครับก็ถือว่ามีประโยชน์มาก อ่าแล้ว เมนูอื่นๆคืออะไรที่เราเห็นว่าเป็น สอง ดี เนี่ยในความหมายคือตอนนี้หน้าจออยู่ในโหมดของ สอง ดี ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง หน้าจอมันจะเป็นโหมด สาม ดี เห็นไหมฮะมันขึ้น สาม ดี ก็คือรูปรถมันจะเป็นรูป สาม ดี แล้ว ก็อันนี้ ก็เป็นมุมสูงแต่ว่า นี่ไง ขณะนี้มันเป็นมุมกล้องท้ายอยู่นะฮะก็คือมุมสูงนี่อยู่เห็นไหมอ่าซึ่งเราก็เลือกเปลี่ยนได้เราอยากจะให้มันหมุนมุมไหนก็กดเช่น มุมหน้ารถปุ๊บก็เป็นมุมนี้ อ่า ก็จะเป็นโหมด สาม ดี อ่านี่นะฮะ โอเคไหม อ่าก็ประมาณนี้อ่าก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเป็น สอง ดี นะส่วนใหญ่ก็จะใช้ สอง ดี เพราะว่าภาพมันจะสมจริงกว่า อ่ารูปต่อมาคืออะไรไอ้เมนูข้างๆเนี่ยที่เราเห็นนะมีรูปกลมๆ ก็คืออันนี้คือรูปล้อ พอกดไปเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็น กล้องจากด้านข้างซึ่งมันติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนี่แหละ ก็เป็นขวากับซ้ายนี่อันนี้ภาพจะเป็นภาพจริงแล้วก็ชัด เอาไว้สำหรับส่องดูพวกฟุตบาทขอบอะไรเวลาเราจอดเนี่ยหรือเราต้องการความแม่นเนี่ยเพราะบางทีกล้องสามร้อยหกสิบองศามันมันใช้การ การบิดภาพอะนะ แล้วมันก็ประกอบกันทำให้บางทีภาพมันโยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ภาพมันโยมันโยอาจจะดูแล้วมันก็ไม่ค่อยสมจริง เอาไว้ดูเร็วๆ แต่ว่าถ้าเราจะดูชัดๆก็นี่ กดที่ล้อเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเอ้ยตอนเนี้ย เออมันเป็นยังไง นี่ฮะ เห็นไหมผมหักพวงมาลัยมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ซึ่งมันก็เห็นชัดเลยว่าฟุตบาทเบียดไม่เบียดชนไม่ชน อันนี้จะดีมากนะครับ เอาไว้เข้าทางคับขันคุณก็สามารถกดดูได้นะ แล้วก็อันนี้คือเป็นมุมกล้องด้านหน้ากดเข้าไป นี่ ก็เหมือนภาพแรกอะแหละนะครับ อันนี้ก็กล้องหลังใช่ไหมกล้องหน้าล้วนๆกล้องหลังล้วนๆก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอกลับมาก็สามารถกลับมาที่ สอง ดี หรือ สาม ดี ก็ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกดอันนี้ได้ด้วยนะ ตั้งค่า ตั้งค่ามันก็จะบอกว่ามีสวิตช์เปิดปิดวิถีโค้งเนี่ย ตามล้อเนี่ย เราจะให้มันมีไหมอย่างเช่นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเส้นแนวเนี่ย ก็คือเนี่ยพอเราหมุนหมุนพวงมาลัยเห็นไหมฮะมันก็จะโค้ง อันนี้ก็คือเส้นวิถีโค้งนั่นเองนะครับสวิตช์ปิดเปิดอัตโนมัติสำหรับความเร็วต่ำก็คือเราสามารถเปิดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วตอนขับก็เปิดได้นะ แต่ว่าพอมันถึงความเร็วหนึ่งเนี่ยมันก็จะตัด เพราะว่ามันไม่ให้เราดูแล้ว เพื่อความปลอดภัย เราก็ตั้งไว้ออนก็ได้นะครับ เอาไว้ใช้ สวิตช์ตรวจจับบริเวณจุดบอด ก็ก็เซ็นเซอร์นั่นแหละ ไม่เป็นไรสวิตช์โหมด สาม ดี ด้วยความเร็วสูงก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นภาพ สาม ดี เวลาเราวิ่งความความเร็วสูงนะครับ ส่วนอันนี้จุดแตะสัมผัสคืออะไร ก็คืออันนี้แหละเนี่ย ถ้าเราเซตว่ามีมันก็จะโชว์อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเซตว่า off ไป เนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นอะไร มันจะโล่งๆนะครับ เผื่อจะเกะกะตานะครับ อ่า ก็เมนูเราก็ตั้งไว้ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ